ครับผมก็ รู้สึกดีใจแล้วก็ติดตามทาเครุมานะครับ ก็ก่อนที่เขาจะเข้าได้เซ็นสัญญา ONE Championship นะครับ ก็ได้ดูเขาชกกับเทนชินบ้างหลาย ๆ ไฟต์แล้วเขาเป็นแชมป์ เค วัน มานะครับ ก็ได้ดูผลงานตลอด แล้วผมคิดว่ามันเป็น สิ่งที่ดีที่ผมได้เจอเขา แล้วก็มันเป็นไฟต์ที่ดีมาก สำหรับในชีวิตผมที่ได้ได้ได้พบกับเขาครับ ผมคิดว่า ในวันที่สามนี้มันคงจะสนุกแน่นอน ผมก็ตัวแทน คนไทยแล้วก็ นักมวยใน ONE Championship ผมก็อยากทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แล้วก็จะสู้ให้ดูเดือดที่สุดให้สมกับแฟนมวยที่รอคอยครับ
และนี่ก็คือภาพ Face Off นะครับการประจันหน้าของนักมวยในศึก ONE หนึ่งเจ็ดสอง ที่อัดแน่นทั้ง สิบสี่ คู่ครับแล้วก็เป็นคู่หลักๆที่เอามาแถลงข่าวกันนะครับก็นับถอยหลังอีกไม่กี่วันนะครับย้ำนะครับ รายการนี้ชกกันวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนามวยเริ่ม สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.ก็ก่อนมวยช่องเจ็ดนะครับ ก็ถือว่าได้ทำการถ่ายรูปในการเตรียมตัวกันหมดแล้วรูปนี้ถ่ายไว้กันเมื่อวันจันทร์นะครับที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็มีงานแถลงข่าวครับ โอกาสนี้บิ๊กบอสก็มาร่วมด้วยแล้วก็หลายๆคนครับแนวคิดหลักของศึกนี้ก็คือ ONE หนึ่งเจ็ดสองเนี่ยคือญี่ปุ่นปะทะกับนักมวยทั่วโลกนี่คือคอนเซปต์ของงานไงก็เลยจำเป็นให้ต้องมีนักชกญี่ปุ่นระดับแนวหน้ามาดวลกับนักมวยทั่วโลกว่างั้นเถอะก็อารมณ์ไทยไฟท์ที่จัดนักชกไทยรับมือกับนักชกจากต่างแดนทั่วโลกนั่นแหละเป็นคอนเซปต์คล้ายๆกันคู่เอกเนี่ยทาเครุกับรถถังแล้วก็เห็นรูปร่างสีหน้าค่าตากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รถถังอดีตแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวทน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นักชกอันนี้ก็จะต่อยกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับรุ่นฟลายเวทนั้นก็ต่อยห้ายกด้วยคู่นี้แล้วก็ไม่ได้ต่อยมวยไทยนะครับเพราะว่าทาเครุเขาไม่ต่อยอยู่แล้วแหละมวยไทย ทาเครุ ก็ออกมาแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจครับก่อนชกเขาบอกว่าผมชกใน เค วัน มาตั้งแต่เปิดตัวจนเป็นแชมป์สามรุ่นสำหรับผมนี่คือความท้าทายครั้งสุดท้ายครับที่ การต่อสู้ของตัวเองและมันเป็นความท้าทายครั้งสุดท้ายนะแสดงว่าถ้าหากเขาชนะรถถังได้เขาอาจจะเลิกมวยหรือว่าไม่ต่อยกับ ONE ต่อแล้วนะอันนี้คือถ้าตามสายตาตามความคิดของเราครับในขณะที่คู่ของตะวันฉาย ก็จะชกกับทางมาซากิโนอิริในศึกชิงเข็มขัดนะครับคู่นี้มีเข็มขัดเป็นเดิมพันก็คือเป็นเข็มขัดเงินเข็มขัดเฉพาะกาล โดยตะวันฉายก็เปิดใจครับบอกว่าไฟต์นี้ชกกติกาคิกบ็อกซิ่งเขาเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้มั่นใจมาก แต่ว่าจริงๆก็อย่างที่บอกเขาก็คงพูดดึงราคาไปงั้นแหละนะครับส่วนตัวตะวันฉายเนี่ยเป็นนักมวยที่มั่นใจแล้วก็มุ่งมั่นอยู่แล้ว ขนาดแฟนมวยญี่ปุ่นเองก็ยังมองว่าไฟต์นี้ตะวันฉายแบเบอร์เลยนะครับ แล้วก็มีทางมาซากิด้วยนะครับออกมาบอกว่าความมั่นใจเขาบอกว่าเขาตื่นเต้นกับไฟต์นี้แล้วก็อยากชกกับตะวันฉายจริงๆเขาตั้งตารอไฟต์นี้มากนะครับเขารู้ว่า เขาน่ะเป็นนักมวยที่เก่งแค่ไหนเขาคือเขาพร้อมแล้วนี่ไม่ใช่มวยไทยนี่คือคิกบ็อกซิ่งเขาอยากจะพิสูจน์ตัวเองส่วนคู่ของนาบิลซุปเปอร์เล็กครับก็พร้อมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เริ่มจะเบียดมาเรื่อยๆในเรื่องของ rate ราคาครับโอ้โหน่าดูน่าชมนะครับแทบจะทุกคู่เลยที่ออกเปิดโผมาในศึกนี้มีจุลธานนะครับเจอกับ สาม เอ มีเพชรจีจ้าเจอกับคานะ คู่นี้จะน่าสนใจหน่อยสำหรับแฟนมวยญี่ปุ่น เพชรจีจ้าเนี่ยแม้ว่าจะสดก็จริงแต่ว่าคานะก็ยังมีความเก๋าอยู่นะครับ
ตะวันชัยค่ะ ทุกคนมองว่าเป็นคุณตะวันชัยเป็นแข็งแรงมากแล้วน่าจะชนะอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเขาคนก็มองว่ามาครั้งนี้มาญี่ปุ่นต่อยกฎกติกาคิกบ็อกซิ่งแล้วก็นักมวยโนอิริก็แข็งแรงก็รู้สึกยังไงคะที่จะ ต่อยกฎกติกาคิกบ็อกซิ่งแล้วก็ต่อยกับ แชมป์คิกบ็อกซิ่งของโนอิริค่ะ
ครับก็ไฟต์นี้มาต่อยที่ญี่ปุ่นก็เป็นคิกบ็อกซิ่งครับก็ถ้าเป็นมวยไทยผมก็ กับคิกบ็อกซิ่งมันคนละอย่างกันก็ไม่ประมาทคู่ชกแล้วกันครับเพราะว่าโนอิริผมก็ศึกษาดูเขาตลอดเขาเป็นมวยที่ต่อยหมัดเตะขาน่ากลัวแล้วก็ต่อยที่บ้านเขาประเทศญี่ปุ่นเขาคง ไม่ยอมแน่ๆผมคิดว่าผมต้อง เต็มที่ครับผม
เขาถามว่ารู้สึกยังไง มาที่ญี่ปุ่นแล้วชกกับคาน่า
ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ ไฟต์นี้ก็ เป็นครั้งแรกที่มาชกใน ต่างประเทศนะคะ ก็มาชกกับคณะครั้งนี้หนูก็รู้สึก ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าการกลับมาชกครั้งนี้ ก็นานแล้วค่ะที่กลับกว่าจะไม่ได้ชกครั้งนี้นะคะ เจอกับทางด้านคณะค่ะ ก็เป็นมวยที่ เก่งค่ะ เก่งแล้วก็มีความเร็ว มีสเต็ปขาที่เร็ว แล้วก็มีหมัดที่ดีค่ะ เพราะว่า หนูดูเขาชกตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าวันค่ะ ไปศึกษาดูเขาก็มีมีหมัดแล้วก็ เก่งเป็นแชมป์ เค วัน หลายเส้นค่ะค่ะ หนูก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะที่จะได้เจอกับเขาค่ะ เพราะว่าสไตล์คล้ายๆกันเหมือนกันค่ะ ค่ะ ก็คิดว่าวันที่ ยี่สิบสาม นี้ค่ะ สนุกแน่นอนค่ะ ก็ ต่างคนต่างแลกกันแน่นอนค่ะ ก็จะก็จะชกออกมาออกมาให้เต็มที่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมรู้สึกดีใจครับที่ได้มาชกที่ญี่ปุ่น แล้วก็ต้องขอบคุณคุณยาตีแล้วก็ทางวันครับที่ได้จัดผมขึ้นมา ก็ผมได้ คู่ชกผมก็คือโจนาธานเขาเป็นมวยที่เก่งในคิกบ็อกซิ่ง แต่ผมจะมาชนะเขาเพื่อที่จะเอาเข็มขัดไปประเทศไทยครับ แล้วก็ ผมเชื่อว่า ในโลกนี้มีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น และผมจะเป็นสิ่งมหัศจรรย์สิ่งนั้น ที่ทำให้ทุกคนได้รู้ว่า อายุเป็นเพียงตัวเลขครับ
ซูเปอร์เล็กกับนาบิลนะคะข้อแรกถามว่าความรู้สึกยังไงที่ชิงแชมป์กับชิงแชมป์ที่ญี่ปุ่นข้อที่สองรู้สึกยังไงที่ต่อยกันอีกครั้งค่ะ เริ่มจากนาบิลนะคะ
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับเอ่อ อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณบอสชาตรีครับที่ให้โอกาสผม ได้มาชกในวันนี้ในวันที่ ยี่สิบสาม นี้ที่ญี่ปุ่น แล้วก็ รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาชกที่ญี่ปุ่นเพราะว่ารู้สึกชอบญี่ปุ่นมากๆครับ เอ่อ แล้วก็ดีใจครับที่ตัวเองพัฒนาได้มาถึงขนาดนี้ จนได้โอกาสได้มาชกกับพี่ซูเปอร์เล็กอีกครั้งหนึ่งครับผม ก็จะทำผลงานตัวเองออกมาให้ดี แล้วก็เต็มที่ครับ
こんにちは ก็ตัวผมเองก็รู้สึกดีใจครับที่บอสชาตรีได้นำผมมาชกที่ประเทศญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นเมืองที่ผมชอบ แล้วก็เป็นรูปแบบการชกมวยไทย รู้สึกตื่นเต้นครับ ที่จะได้นำแม่ไม้มวยไทยได้เข้ามาโชว์ในประเทศญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่ง วันที่ ยี่สิบสาม นี้ก็จะได้เห็นมวยไทยในรูปแบบของผมครับ ขอบคุณครับ
ถามซูเปอร์เล็กนะคะ เคยต่อยกับตาเกรุด้วยรถถังด้วย แล้วคู่นี้จะเป็นความรู้สึกว่าคู่ยังไงคะ แล้วก็อยากดูคู่แบบไหนคะ
ครับแน่นอนครับ คู่รถถังกับทาเครุ เป็นคู่ที่หยุดโลก คู่ที่ทุกคนอยากดู ตัวผมเองก็อยากดู และอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือผมอยากดูให้ครบห้ายก แต่ผมเชื่อว่าคู่นี้อาจจะไม่ครบยกครับ เพราะว่าเป็นมวยสไตล์คล้ายๆกัน ก็รอดูครับวันที่ ยี่สิบสาม ผมคิดว่าน่าจะสนุกแน่นอน
ศึกนี้ดู
ผมก็อยากดูเหมือนกัน
พี พี วี เท่านั้น คนไทยถูกสุดในโลก สองร้อย บาท คนต่างประเทศเขาซื้อกันเป็นเป็นพันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะสนับสนุนรายการ ONE ก็คงต้องซื้อครับ สองร้อย บาท พี พี วี ทัก Facebook ONE ได้เลย หรือว่าไปดูหน้าเพจ ONE Championship ได้เลยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ นี่เป็นรูปภาพที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ